ครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับมื้อนี้อยู่ที่ฟาร์มเดิมนะครับพี่น้องครับเปิดวัวสาวนะครับวัวสาว
สองแถวสิแต่เด็กมา27
อายุประมาณ 8-9 เดือนครับพี่น้องครับ8-9 เดือนนะครับตัวนี้เป็นลูกกระทบนะครับติดหูมานะครับเป็นวัวหูโบดครับพี่น้องครับขาโบด
แต่อ้างหมายเลย
นะครับเป็นวัวหูโบดขาโบดนะครับโครงสร้างดีนะครับพี่น้องครับติดด่างหมองคอมาหน่อยนึงนะครับเป็นวัวเครื่องโบดนะครับพี่น้องครับกกหางใหญ่ดีนะครับเป็นวัวสาวนะครับอายุ 8-9 เดือนได้นะครับตัวนี้ครับ8-9 เดือนนะครับหน้าตาดีครับเป็นลูกกระทบครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกกระทบนะครับสูงสัก100นะครับ130 up นะครับตัวนี้130 up นะครับ
ยาวมันยาวดี
กล้ามเนื้อดีนะครับพี่น้องครับลำตัวยาวนะครับ
เขาเอาพอพันมันผสมบ่แม่นดอก
นะครับสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับโครงสร้างดีนะครับ อายุยังน้อยนะครับเปิดราคาเบาๆนะครับตัวนี้เปิดราคาใต้คลิปนะครับ
ไปซื้อเขาทับได้ห่าง
งามพอสมควรครับตัวนี้ครับสีแดงดีนะครับสีแดงดีมีด่างนะครับมีด่างอยู่ตรงข้อนะครับแล้วก็อยู่สันหลังนะครับมองนกนะครับหน้าตาดีครับพี่น้องครับ นะครับ
แมงวันตอมหมดกับตา
สวยงามนะครับสวยงามเชื่องดีครับพี่น้องครับเชื่องดีนะครับตัวนี้นะครับเชื่องดี นะครับ โครงสร้างดีครับพี่น้องครับ ใครที่กำลังมองหานะครับพี่น้องครับกำลังแนมหานะครับเป็นวัว สาวหน่อยนะครับมีสีเต้านมครับตัวนี้นะครับมีสีเต้านม นะครับ สวยพอสมควรครับ เปิดราคาเบาๆนะครับตัวนี้นะครับ
ไปหาก็อยากเห็นแนวเขา
สวยงามพอสมควรกับบริการรับส่งทั่วประเทศนะครับ
หญ้ากิน แต่ว่าอยู่นี่กิน
บริการรับส่งทั่วประเทศนะครับบวกค่าจัดส่งนะครับบวกค่าจัดส่งพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ 0644867066ครับพี่น้องครับ 0644867066ครับพี่น้องครับ
ใส่ยูเรียน้อยๆใส่ยูเรียตัน 2 ตันใส่กิโล3 กิโล
เบอร์นี้ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับเบอร์นี้ติดต่อได้24ชั่วโมงนะครับ
เขานั่นบอกเขามัก หยัง อันนี้ใส่
สวยงามพอสมควรนะครับเป็นวัวสาวลูกกระทบนะครับตัวนี้แดงดีนะครับ
แต่ให้น้อยๆสองคู่น่ะสองคู่
มีด่างหน่อยนึงนะครับพี่น้องครับเป็นวัวเครื่องโบสนะครับเป็นวัวเครื่องโบสนะครับตัวนี้
สองคู่น้อยน้ำดำๆหลังคอนนั่น หลังคู่คอนนั่นให้หมดนี่
สวยงามครับพี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ0644นะครับ867066ครับพี่น้องครับ 0644867066ครับพี่น้องครับเป็นวัวเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ
สองคู่ ปลาโป๊
เลี้ยงธรรมชาติมีหญ้านะครับเป็นหญ้านะครับ โทรมาสอบถามเลยครับข้อมูลประมาณนี้นะครับพี่น้องครับข้อมูลประมาณนี้นะครับสนใจโทรมาสอบถามครับ0644867066ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ